นี่เป็นวิดีโอการแข่งกินนมของน้องอนามันและแม่ค่ะ
แม่
ใช่ไหมคะชนชนชนนมอ่า หนึ่ง สอง
สอง
สาม
สาม
ก็ไม่ชนะแม่ โอ้ดูดมาสั้นหกควันเลย
เจ็บเลย
โอ้เบอร์ลี่ลีเบิร์ดเกลี้ยงเลย มามาหอมนะ อือหือ
เห็นไหมว่าแม่แพ้หนูอ่ะ
อายา
แม่
เรื่องกินนมนี่แม่สู้อนามันไม่ได้เลยอนามันกินนมเก่ง
เย่เย่
หอมก่อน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 หอมแม่ก่อนสิ
อือหือ
รักแม่หรือเปล่าคะ
รัก
แม่ก็รักอนามันค่ะ